สวัสดีครับ สวัสดีครับคนรักกระต่ายทุกคนนะครับ @ต้าวต่ายร้อยเอ็ดนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้อัปเดตนานเลยนะครับ เกี่ยวกับการ ดูแลกระต่ายการเลี้ยงกระต่ายของทาง @ต้าวต่ายร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยววันนี้มีข่าวดีมาบอก เนื่องจากว่าน้องข้าวปุ้นของเราได้ให้กำเนิดมาแล้วนะครับ นี่คลอดแล้ว แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าน้องก็ยังเป็นแม่ครั้งแรกนะครับ ก็เลยให้ลูกมาน้อยมากเลย ให้ตัวเดียว แต่ก็ถือว่า สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ ก็ต้องรอลุ้นต่อไปว่าน้องเนี่ยจะเลี้ยงลูกดีไหมนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าน้องก็สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ สีเหมือนแม่เป๊ะเลยนะครับ ซึ่งผมก็ให้น้องข้าวปุ้นเนี่ยผสมกับข้าวเม่านะครับ ก็คือแยกกรงออกมาแล้ว ดูสังเกตพฤติการการติดสัดของน้อง แล้วดูความสมบูรณ์ของน้อง น้องก็ติดสัดดีนะครับ ก็เลยลองผสมกันดู แล้วก็จับแยกออกมาอีกครั้งหนึ่ง นี่ผลก็เป็นแบบนี้นะครับ 1 เดือนผ่านไป น้องก็สมบูรณ์แข็งแรงดีครับ เดี๋ยวก็มารอลุ้นกันต่อไปเนาะนะครับ จะได้อัปเดตกันต่อไปด้วย แล้วก็ถือว่ามาแนะนำสมาชิกใหม่กันเลยนะครับ เจ้าฟูนะครับ น้องฟู อันนี้เป็นวูดดี้ทอยนะครับ อายุ 4 เดือนนะครับ เพศเมียนะครับ สีฮิมิ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น่ารักมากเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เริ่มเป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วนะครับ ผมลองให้ผสมกับข้าวแตนดูแล้วนะครับ เนื่องจากว่าท้องครั้งก่อนน้องข้าวแตนคลอดลูกออกมาแล้วก็ตายนะครับ ผ่านมาเดือนหนึ่งผมก็เลยให้ลองผสมกับนี่เจ้าตีดู ก็ผสมได้นะครับ แต่ต้องรอลุ้นกันว่าจะติดไหมนะครับ ก็ผ่านไปแล้วประมาณเกือบ2 อาทิตย์แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงก็มารอลุ้นเป็นกำลังใจช่วยกันนะครับ ขอบคุณครับ